ค่ะพบกับเซนไอเซน kid and ไอ
เล่นแล้ว
ไอ ไอ ดี
เล่นแล้ว
ไอ ไอ ดี ไออะไรวะเซน kid and DIY เออวันนี้นะคะเซนจะพาเพื่อนๆมารีวิวสไลม์ที่เซนทำนะคะ ก็จะมาลองดูบราวนี่กันก่อนเลยบราวนี่นี่คือแนะนำไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ นี่นะบราวนี่ไม่ slow ก็คือมันเล็กไปไงมันแข็งใส่สีเยอะไปนะ
อุ้ย
เละไหม
นี่
<laughs> ต่อไป
ใหญ่
นี่สกุชี่ rainbow มันคือเหมือนไอติมเลยนะคะเบาๆค่ะ
เรียบร้อยเลย เนาะได้เนาะ ทำเอง
โอ้โห มันอยู่ที่มันร้อนไปอ่ะ
ไหนอะ
มันต้องไปตากลม โอ้เปียกเลย นี่นะคะก็จะมาลองจับดูกันเลย
เอา
slow นิดๆนะฟิล์ม
ใหญ่
slow นิดๆนะ
ยังอ่ะ โอ้ใหญ่เลย
slow นิดเดียว
โอ้ยนี่ด้วย อืม
ฟิล์มเบาๆ
แข็งว่ะ ไหน
คือจะต้องตากลมแบบนี้นะ
วันนี้คืออะไรวะ
อย่าเพิ่งนะเก็บก่อนเก็บก่อน
อะไร อะไรน่ะ
ต่อไปเป็น
อันใหญ่อันใหญ่
เอ๊ะ
อันใหญ่มา
บอกว่าต่อไปสกุชี่มินเนี่ยน อันนี้ก็อาจจะละลายเหมือนกันนะ เหมือน rainbow อะ
เรียบโบ
rainbow มันละลาย
กินได้ไหม
ร้อนเลยนี่ชแวบว่า
แล้ว
นี่นะนี่ก็เปียกเลยนะ จะมาลองจับดูกันเลย อันนี้ไม่ค่อย slow แต่ก็ slow นิดเดียวนะ slow นิดเดียว
ของเขาฮะ
โอ้ยโอ้ย
เอ็นพี่เจนพี่เจนอันนี้เอาให้
นี่นะคะก็เป็นสกุชี่มินเนียน
ใช่
อาจจะไม่ค่อยจะเป็นเหมือนมินเนียนสักเท่าไหร่ ต่อไป ว้าวอันนี้จิ๋วมากเป็นสกุชี่แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ไม่ค่อยจะยืนตัวเลยดูนี่
เออ
บีบไปก็คือติดไปเลยนี่
เออ มือ
นี่ slow มากๆเลยนะ
วางวางอันนั้นเนี่ยเอาวาง
คือจะต้องดึงนะ
ระเบิด ตัวไฟ อารมณ์
โอ้โห slow จนแข็งเลย ต่อไปสกุชี่สบู่ นี่ก็เหมือนกันนะ
อย่าเพิ่ง เฮ้ยเธอ
นี่ก็ไม่ค่อยยืนเหมือนกันนะ
ฮะอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เออต้องกลับไปแล้ว
อันนั้นมันยังไม่ยังไม่เสร็จ นี่นะก็มายืนตัวเหมือนกัน
อาบู
ต่อไปสกุชี่อมยิ้ม ตรงนี้ก็คือเออเหมือนไส้นะ
ไอ้ตอนแรก
สกุชี่นี่ก็มายืนตัวเหมือนกันนะคะ อันนี้โอ้โหอันนี้จะจะติดมือนะ แต่ slow นี่สกุชี่อะไรดีอะสกุชี่สบู่รสส้มอ่ะลองจับดูกันเลย
ไหนดูดิ ไหนดูดิ ไหนดูดิไหนดูดิ
อ๋ออันนี้มันยังไม่เย็นนะยังไม่เสร็จหมดนะ
อะไรวะ
ไอ้ดูอันนี้นี่ ที่จริงมันต้องแบบนี้นะบีบไปปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะไม่ยืนเลยมันยืนนะมันก็ค่อยๆพองแล้วอ่ะ
ฮะ
มันก็จะพองๆมาอย่างเงี้ยแต่เยอะๆกว่านี้นะแล้วก็จะมาบีบตืด แล้วมันก็จะค่อยๆพอง แม้เริ่มพองแล้วเห็นไหม
นะ
สกุชี่ทั้งหมดก็เป็นอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอย่างนะคะนี่บราวนี่อันนี้อะไร มินเนี่ยน
เนี่ย
อันนี้เรนโบว์นะคะ
เป็นบอก
อันนี้อมย
โอ้ อิม
ิ้ม ไส้ช็อกโกแล
เฮ้ยอร่อยเหมือนช็อกโกแลตเลย
ต
นะจริง
แป๊บหนึ่ง
โอ้ย
สบู่ สบู่ส้มโอ้โอ้โอ้
ลองดู
อันนี้จะตั้งชื่ออะไรดีอันนี้ก็เป็น
มันไม่เผ็ด น้อยจิ๋ว
อมยิ้มจิ๋วแล้วกัน แล้วก็
เฮ้
แฮมเบอร์เกอร์เพิ่งยืนตัวเมื่อกี้นะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนหน่อยนะคะบ๊ายบาย
ปลา
ถังสกูชี่